ดูลิงอ้วน ดูลิงอ้วนนั่งทำหน้าเว้ย ลิงอ้วนนั่งทำหน้าเว้ย ทำหน้าเว้ย ไหน ใครว่าหล่อจังเลย หล่อจังเลยเว้ยลิงอ้วนเว้ย นั่งอ้วนๆหล่อๆเลย ไหนเว้ย นั่งทำหน้าตาหล่อๆครับผมอยู่บนเก้าอี้ครับ สำหรับลิงอ้วน ของเรา อ้วนตัวกลมๆ เอาความน่ารักมาฝาก อันนี้อันนี้ง่วงนอนนะครับ ง่วงนอนแล้วนี่ เคยมานั่ง ใครเว้ยหล่อจังเลยเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากครับ สบายสบายอยู่บนเก้าอี้ รอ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  อ่า อยากจะนอนจังเลย น่ารักตะมุตะมิเอ้ยคันเลือกเกาให้ เกาเองเลยเว้ย อ้วนเว้ยอ้วน โอ้ยกูอีกเขย่าเลยเออเอาเอา แดดอ่อนๆครับอาบแดดด้วยบนเก้าอี้ แดดอ่อนๆอยู่บนเก้าอี้ เอ้ย มอง โอ้ยงงเงียอาชิตนะเอ้ยงงเงียจะทำ ทำหน้าตาลอยอีกแล้วครับผม อาบแดดอาบแดด อ้วนๆหล่อๆ ก็เอาความน่ารักมาฝากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ จึ๊บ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 